ขอวิพากษ์วิจารณ์นะครับ สื่อมวลชน บางช่อง ที่ชอบเอาพวกที่ไม่ได้เรื่องไปออกรายการอยู่เรื่อยๆ และเอาคนที่มีอคติ คนที่มีความเกลียดชังตระกูลชิน เกลียดชังนายกทักษิณ นายกอิ๊ง ไปออกรายการอยู่เรื่อยๆ เป็นเนืองนิตย์ แล้วให้สร้างกระแสความขัดแย้ง ความแตกแยก ไม่โทษคนเหล่านั้นนะครับ แต่โทษสื่อมวลชนที่ชอบเอาคนพวกนี้ไปสัมภาษณ์เสมอๆ อย่างกรณีนายกทักษิณเดินทางไปดูไบ คนพวกนี้ก็มาโจมตีว่าหนีแน่ หนีแน่ หนีไปแล้ว ไม่กล้าสู้ ทนายบางคนบอกว่านายกทักษิณปอดแหก ทนายเกิดผลเนี่ย โพสต์ไปว่าปอดแหก ปรากฏว่าพอนายกทักษิณกลับมา แล้วก็พรุ่งนี้เข้าไปฟังคำวินิจฉัยของศาล ก็แทนที่จะออกมายอมรับความผิดว่าผมวิพากษ์วิจารณ์ผิดไป ขอโทษและขอชื่นชมนายกทักษิณที่กลับเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรม ไม่ ไอ้พวกนี้ก็จะบอกว่ามีดีลลับ คนพวกนี้ก็จะมีดีลลับ จะมีวงใน จะมีดีลลับ จะมีวงใน ทั้งๆ ที่ไม่ได้อะไรครับ พวกนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับหมอปลายพรายกระซิบ ไม่ต่างอะไรกับหมอบีทูตสื่อวิญญาณหรอกครับ พวกนี้มั่ว <laughs> เพราะฉะนั้นผมอยากให้สื่อมวลชนหาบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถเยอะแยะ ในการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการเมือง ที่เขาไม่มีอคติ การวิพากษ์วิจารณ์มันก็จะเป็นวิพากษ์วิจารณ์กันไปตามเนื้อผ้า ใครจะมาวิพากษ์วิจารณ์นายกทักษิณ นายกอิ๊ง ผมรับได้นะ ถ้าวิจารณ์ด้วยเหตุผล ใครจะเชียร์นายกอนุทิน จะเชียร์รัฐมนตรี ผมรับได้นะ ถ้าเชียร์ด้วยเหตุด้วยผล เพราะความคิดแตกต่างนั้นมันเป็นสิ่งที่สวยงามนะ ของระบอบประชาธิปไตย แต่การที่เอาคนที่จงเกลียดจงชังออกมาโจมตีกัน อันนั้นมันไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยครับ ฝากสื่อมวลชนด้วยนะ อย่าเอาสนุกอย่าเอามัน รับผิดชอบกับสังคมด้วย เชื่อผม นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้กับผมครับ ดร.กฤช พลเดชวิสัย